การตาย การตายคือการสูญสิ้นอย่างถาวรของหลักฐานทั้งมวลเกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่งภายหลังจากเกิดการตายทำให้ประชากรมีขนาดเล็กลงและทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวเชิงพื้นที่ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภาวะการตาย หนึ่ง ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร สอง โรคระบาด สาม ภาวะทางเศรษฐกิจ สี่ ภาวะทางสังคม ห้า การแพทย์และสาธารณสุข หก ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยี เจ็ด อุบัติเหตุจาก การคมนาคม แปด สงคราม การย้ายถิ่น การย้ายถิ่นหมาย หมายถึงการเคลื่อนย้ายทางพื้นที่ <coughs> หรือ การย้ายเชิงภูมิศาสตร์ สำคัญการ สำหรับการย้ายถิ่นนั้นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่ปกติเราเรียกหน่วยการปกครองที่ผู้ย้ายถิ่นจากมา ว่า ถิ่นฐานเดิมและสถานที่ที่อยู่อาศัย อยู่ใหม่ว่าถิ่นฐานปลายทาง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการย้ายถิ่นฐานคือ หนึ่ง ปัจจัยที่เป็นแรงผลักดัน สอง ปัจจัยที่เป็นแรงดึง ปัจจัยใหญ่ๆ ที่เป็นไปได้ทั้ง ผลักดันและ ดึงดูด หนึ่ง ประชากร ขนาดความหนาแน่น สอง เศรษฐกิจ สาม ประเพณีวัฒนธรรมสังคมและความปลอดภัย การเมืองสาธารณะ สาธารณูปโภค สี่ การคมนาคมหรือสื่อสารสิ่งแวดล้อม ห้า อื่นๆ ปัจจัยที่มีส่วนผลักดันให้เกิดการย้ายถิ่นฐานสำหรับ ประเทศไทย หนึ่ง ปัจจัยทางเศรษฐกิจ สอง ความกดดันจากการเพิ่ม พลเมือง สาม ภาวะดินฟ้าอากาศและการขาดแคลนน้ำ สี่ ที่ดิน ขาดความอุดมสมบูรณ์ ห้า ขาดที่ขนาดที่ถือครอง ลงเล็กลง หก การสงวนป่าไม้ เจ็ด ความบกพร่องของการตลาด การ แปด ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมในท้องถิ่นชนบท เก้า การคมนาคมไม่ดี สิบ ภัยจลาจล ปัจจัยที่มีส่วนดึงดูดให้เกิดการย้ายถิ่นฐานสำหรับประเทศไทย หนึ่ง การได้รับคำชวนจากญาติพี่น้องหรือฝูงชน สอง ค่าจ้างมีอัตราสูง สาม ต้องการเปลี่ยนอาชีพ มีนายหน้าหางานให้ทำ ให้ความเชื่อหรือหรือให้ความช่วยเหลือทางการเงิน ทำและอำนาจอำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆ สี่ ความต้องการเครื่องอุปอุปโภคที่ดีกว่าในชุมชนของตนเอง ห้า ความอยากรู้อยากเห็นความเป็นอยู่ในเมืองหลวง ประเภทของการย้ายถิ่นฐาน หนึ่ง การย้ายถิ่นถิ่นเข้า คือการย้ายถิ่นจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งการย้ายถิ่นเข้าอย่างชั่วคราวและถาวร สอง การย้ายถิ่นออก เป็นการย้ายถิ่นออกจากที่ตัวตนเองอาศัยอยู่ไปยังที่อื่น ซึ่งต้องการจะตั้งถิ่นฐานอยู่ มีทั้งการย้ายถิ่นออกอย่างถาวรและชั่วคราว